เอ่อเคยเอะใจไหมคะว่าอีเมลที่เราส่งส่งหากันทุกวันเนี่ย มีใครอื่นเปิดอ่านอยู่หรือเปล่าคะ ไม่ใช่แค่คิดไปเองนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันดูให้รู้ชัดๆไปเลยว่าอีเมลส่วนตัวของเราเนี่ยมันส่วนตัวจริงแค่ไหน
ครับ เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากเลยครับ เพราะว่าข้อมูลมันชี้ว่าบริการอีเมลบนเว็บที่เราใช้ใช้กันอยู่ ไม่ว่า Gmail หรือ Outlook อะไรพวกเนี้ยคือเขาเก็บสำเนาอีเมลของเราไว้บนเซิร์ฟเวอร์ทั่วโลกตลอดเลยนะครับ ถึงแม้เราจะกดลบทิ้งไปแล้วก็ตาม
โห จริงเหรอคะ ลบแล้วก็ยังอยู่
ใช่ครับ และที่สำคัญกว่านั้นคือ ผู้ให้บริการเองเนี่ยเขาสามารถเข้าถึงเนื้อหาในอีเมลเหล่านั้นได้ด้วย
เข้าถึงได้เลยเหรอคะ
ครับ โดยมักจะอ้างว่าเพื่อกรองพวกมัลแวร์หรือสแปมอะไรแบบนั้น แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าเอออาจจะมีเหตุผลอื่นซ่อนอยู่ด้วย
ฟังดูน่ากังวลเหมือนกันนะคะ แล้วมันไม่ใช่แค่เรื่องทางเทคนิคอย่างเดียวนะคะ ที่ว่าผู้ให้บริการเข้าถึงได้ มันมีกรณีจริง ๆ ที่ผู้ใช้สังเกตเห็นโฆษณา ที่มันแบบว่าตรงกับเรื่องที่เพิ่งคุยกับเพื่อนในอีเมลส่วนตัวเป๊ะๆเลย
อืม ครับ
จนนำไปสู่การฟ้องร้องบริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่มาแล้วนะคะ ทั้ง Yahoo หรือ Google ที่ถูกกล่าวหาว่าสแกนเนื้อหาอีเมล
ใช่ครับ หรือแม้แต่ Microsoft เองก็เคยยอมรับว่าสแกนอีเมลลูกค้าที่เอ่อต้องสงสัยว่าอาจจะละเมิดลิขสิทธิ์ซอฟต์แวร์เขา
โห ขนาดนั้นเลย
ถูกต้องครับ แล้วก็ไม่ใช่แค่เรื่องอีเมลส่วนตัวอย่างเดียวนะครับ แม้แต่อีเมลที่เราใช้ในที่ทำงานเนี่ย ฝ่ายไอทีขององค์กรเองเขาก็มีเครื่องมือมีความสามารถในการสแกน แล้วก็จัดเก็บข้อมูลการสื่อสารของเราได้เหมือนกัน
อ้าว จริงเหรอคะ
ครับ เรียกว่าแทบจะไม่มีพื้นที่ไหนเป็นส่วนตัวจริง ๆ เลย ถ้ามองในมุมนั้น
โห ฟังดูเหมือนเราอยู่ในตู้ปลาเลยนะคะเนี่ย แล้วทีนี้พอจะมีทางป้องกันข้อมูลในอีเมลของเราได้บ้างไหมคะ เห็นว่ามีการพูดถึงเรื่องการเข้ารหัสหรือ encryption กันเยอะ
ใช่ครับ การเข้ารหัสหรือ encryption เนี่ยดูเหมือนจะเป็นทางออกหลักๆ เลยนะครับ ถ้าจะอธิบายง่ายๆนะครับ ลองนึกภาพรหัสลับง่ายๆ สมัยเด็กๆ ที่เราอาจจะเคยเล่นกันแบบเอ่อแทนกอไก่ด้วยคอควายอะไรแบบนั้น
อ๋อ ค่ะค่ะ
แต่ว่าการเข้ารหัสอีเมลในปัจจุบันเนี่ยมันซับซ้อนกว่านั้นเยอะครับ เขาใช้วิธีที่เรียกว่า asymmetric encryption หรือการเข้ารหัสแบบไม่สมมาตร
ไม่สมมาตร ยังไงคะ
คือมันจะมีกุญแจอยู่ สอง ดอกครับ อันแรกเรียกว่า private key หรือกุญแจส่วนตัว อันนี้สำคัญมาก เราต้องเก็บไว้กับตัวเอง ห้ามให้ใครรู้เด็ดขาดเลย
ค่ะ
กับอีกอันคือ public key หรือกุญแจสาธารณะ อันนี้เราแจกจ่ายให้คนอื่นได้เลยครับ ใครอยากส่งหาเราก็เอากุญแจนี้ไป
อ๋อ แล้วมันทำงานยังไงคะไอ้กุญแจสองดอกเนี่ย
หลักการคืออย่างนี้ครับ ถ้ามีคนอยากส่งอีเมลลับหาเรา เขาจะเอากุญแจสาธารณะ Public Key ของเราเนี่ยไปใช้ล็อก หรือเข้ารหัสเนื้อหาอีเมลฉบับนั้น
ค่ะ ใช้ Public Key ของเราล็อก
ใช่ครับ ทีนี้พออีเมลมันส่งมาถึงเราแล้วเนี่ย จะมีเพียงเราคนเดียวเท่านั้นที่ใช้กุญแจส่วนตัว private key ที่คู่กัน ในการปลดล็อก หรือถอดรหัสเพื่ออ่านเนื้อหาข้างในได้
อ๋อ อ
คนอื่นถึงจะได้อีเมลฉบับนั้นไปก็อ่านไม่รู้เรื่องครับ เพราะเขาไม่มี private key ของเรา
เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนเรามีแม่กุญแจ Public Key แจกไป ใครจะส่งของก็เอาแม่กุญแจเราล็อกกล่องส่งมา แต่ลูกกุญแจ Private Key อยู่ที่เราคนเดียว เปิดได้คนเดียว
ถูกต้องครับ เปรียบเทียบได้เห็นภาพเลยครับ
แล้วมีเครื่องมือที่ช่วยทำเรื่องพวกนี้ไหมคะ มันดูซับซ้อนจัง
มีครับ มีเครื่องมือที่นิยมกันมากเลย ก็คือ พี จี พี หรือชื่อเต็มๆว่า Pretty Good Privacy
พี จี พี
ครับ ซึ่งมันก็มีทั้งเวอร์ชันที่ต้องเสียเงินซื้อ กับเวอร์ชันที่เป็น Open Source แล้วก็ใช้งานได้ฟรี อย่างเช่น OpenPGP หรือ จี พี จี พวกนี้ทำงานร่วมกันได้หมดเลยครับ
อ๋อ ดีจังค่ะ มีแบบฟรีด้วย
ครับ ข้อมูลที่เรามีเนี่ยก็ชี้ว่าคนอย่างเอ็ดเวิร์ด สโนเดนเขาก็ใช้วิธีการคล้ายๆกันนี่แหละครับ ในการสื่อสารข้อมูลลับ
โห Snowden ก็ใช้
แต่ก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะครับว่ากระบวนการโดยเฉพาะขั้นตอนการแลกเปลี่ยน Public Key กันเนี่ยให้แน่ใจว่าได้ของจริงปลอดภัยไม่ใช่ของปลอม อันนี้ค่อนข้างจะซับซ้อนอยู่เหมือนกัน
อืม ค่ะ
แล้วก็ต้องอาศัยความระมัดระวัง หรือบางทีอาจจะต้องพึ่งพาบุคคลที่ สาม ที่เราไว้ใจมากๆ ในการช่วยยืนยันกุญแจ
ฟังดูเหมือนจะปลอดภัยขึ้นเยอะเลยนะคะ ใช้ พี จี พี เข้ารหัสเนื้อหาเนี่ย แต่เดี๋ยวนะคะ เหมือนในข้อมูลที่เราดูกัน มันมีพูดถึงช่องโหว่อยู่ใช่ไหมคะ
อือฮึ
เห็นว่าถึงเนื้อหาอีเมลจะถูกเข้ารหัสแน่นหนาด้วย พี จี พี แล้ว แต่ว่าข้อมูลแวดล้อมหรือที่เรียกว่า Metadata เนี่ย มันไม่ได้ถูกเข้ารหัสไปด้วย ไอ้ Metadata นี่มันคืออะไรบ้างคะ
ใช่เลยครับ นี่คือจุดสำคัญมาก ๆ ที่หลายคนอาจจะมองข้ามไปหรือว่าไม่รู้ Metadata ก็คือข้อมูลเกี่ยวกับอีเมลฉบับนั้น ๆ นะครับ แต่ว่าไม่ใช่เนื้อหาข้างในนะ
อ๋อ ไม่ใช่เนื้อหา
ครับ เช่น ใครเป็นผู้ส่ง from ใครเป็นผู้รับ to หัวเรื่องอีเมล subject วันเวลาที่ส่งที่รับ timestamp หรือแม้กระทั่ง ไอ พี address ของคอมพิวเตอร์ต้นทางปลายทาง
ไอ พี address ด้วยเหรอคะ
ใช่ครับ ข้อมูลพวกเนี้ย พี จี พี มันไม่ได้เข้ารหัสให้ครับ มันยังคงถูกส่งไปแบบปกติ
ตายล่ะ แล้วแล้วข้อมูล Metadata แค่นี้มันบอกอะไรได้มากขนาดนั้นเลยเหรอคะ แค่ใครส่งหาใครหัวเรื่องเวลา ไอ พี
มากกว่าที่เราคิดเยอะเลยครับจริง ๆ นะ ในข้อมูลที่เราดูมีกรณีศึกษาที่น่าสนใจมาก คือผู้เขียนเขาเล่าประสบการณ์ส่วนตัวเลยนะว่า เคยใช้แค่การวิเคราะห์ข้อมูลการโทรศัพท์ ซึ่งมันก็คล้ายๆกับ Metadata ของอีเมลเนี่ยแหละครับ
ค่ะ
เพื่อระบุตัวตนเจ้าหน้าที่ เอฟ บี ไอ แล้วก็หาตำแหน่ง Safe House ได้สำเร็จเลยนะ
โห แค่ข้อมูลการโทรเนี่ยนะ
ใช่ครับ แค่รู้ว่าใครติดต่อใคร บ่อยแค่ไหนเวลาไหนจากเครือข่ายไหน ใช้เสาไหนอะไรพวกนี้ ก็สามารถนำมาวิเคราะห์ อนุมาน แล้วก็สร้างภาพความสัมพันธ์ หรือกิจกรรมต่างๆ ได้มากมายเลยครับ มีกระทั่งเครื่องมือวิจัยอย่าง Immersion ของ เอ็ม ไอ ที ที่เขาทำออกมาโชว์ให้เห็นภาพเลยว่า แค่ Metadata จากอีเมลอย่างเดียวเนี่ยสามารถวาดแผนผังความสัมพันธ์ของคนในเครือข่ายออกมาได้ละเอียดมากๆเลย
โห น่ากลัวกว่าที่คิดเยอะเลยแฮะ งั้นงั้นถ้าอยากจะล่องหนจริง ๆ ในโลกดิจิตอลหรือว่าสื่อสารแบบแทบจะไม่ทิ้งร่องรอยเลยเนี่ย แค่เข้ารหัสอีเมลอย่างเดียวคงไม่พอแล้วใช่ไหมคะ
ไม่พอแน่นอนครับ
เราต้องทำอะไรเพิ่มอีกคะ
ถูกต้องครับ ต้องทำมากกว่านั้นเยอะเลย อย่างแรกสุดเลยก็คือต้องหาทางซ่อน ไอ พี address จริงของเราให้ได้
ซ่อน ไอ พี ทำไมคะ
เพราะว่า ไอ พี address เนี่ย มันเป็นข้อมูลสำคัญที่สามารถระบุตำแหน่งทางภูมิศาสตร์ของเราแบบคร่าวๆได้ เราก็บอกได้ว่าเราใช้ผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตเจ้าไหน
อ๋อค่ะ
วิธีหนึ่งที่คนนิยมใช้กันก็คือการใช้ Tor ครับ หรือ The Onion Router
Tor ที่เขาบอกว่าเหมือนหัวหอมเหรอคะ
ใช่ครับ ชื่อมันมาจากตรงนั้นเลยครับ แนวคิดคือโปรแกรม Tor เนี่ย มันจะทำให้การเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตของเรา วิ่งผ่านคอมพิวเตอร์หลาย ๆ เครื่องในเครือข่าย Tor ที่กระจายอยู่ทั่วโลกเลยครับ เขาเรียกว่า Node
ค่ะ
ผ่านหลายเครื่อง
ใช่ครับ
ก่อนที่จะไปถึงเซิร์ฟเวอร์ปลายทางที่เราต้องการจะเข้าถึง เปรียบเหมือนข้อมูลของเราถูกห่อหุ้มด้วยการเข้ารหัสหลาย ๆ ชั้น เหมือนกับชั้นของหัวหอมนะครับ
อ๋อ
ทีนี้ปลายทางหรือใครก็ตามที่ดักฟังอยู่กลางทางเนี่ย เขาจะเห็นแค่ ไอ พี address ของ node ตัวสุดท้ายเท่านั้น ที่เรียกว่า exit node
ค่ะ
เขาจะไม่เห็น ไอ พี address จริง ๆ ของเราเลย แล้วเส้นทางการเชื่อมต่อผ่าน node ต่าง ๆ เนี่ย มันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อย ๆ ด้วยทำให้ตามรอยกลับมาหาเราได้ยากมาก
ฟังดูดีเลยนะคะ Tor เนี่ย แต่มันก็คงมีข้อเสียใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ ไม่มีอะไรสมบูรณ์แบบ อย่างแรกเลยคือ มันทำให้การเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตของเราช้าลงอย่างเห็นได้ชัดเลยครับ เพราะมันต้องวิ่งผ่านหลายที่
อืม ก็น่าจะจริง
ครับ และที่สำคัญอีกอย่างคือ เราไม่สามารถควบคุมได้เลยว่า exit node ที่เรากำลังใช้งานอยู่เนี่ย มันเป็นของใคร
อ้าวเหรอคะ
ครับ ซึ่งทางทฤษฎีแล้วเนี่ย เจ้าของ exit node นั้นๆ อาจจะดักฟังข้อมูลที่ไม่ได้เข้ารหัสของเราได้นะครับ เช่น ถ้าเราดันไปเข้าเว็บไซต์ที่ไม่ใช่ เอช ที ที พี เอส ตอนที่ใช้ Tor อยู่
โห ก็เสี่ยงเหมือนกันนะ
ใช่ครับ นอกจากเรื่อง Tor แล้วเนี่ย ในข้อมูลก็ยังมีการพูดถึงการใช้โทรศัพท์แบบใช้แล้วทิ้ง หรือที่เรียกว่า burner phone
Burner phone
ครับสำหรับเอาไว้ยืนยันตัวตนตอนสมัครอีเมลแบบนิรนาม แต่ว่าเอาเข้าจริง ๆ นะครับ การจะหาซื้อและเปิดใช้งาน burner phone โดยที่ไม่ทิ้งร่องรอยอะไรเลยเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ยากมากๆในทางปฏิบัติ
ยากยังไงคะ
ก็ลองคิดดูสิครับ ทั้งเรื่องกล้องวงจรปิดตามร้านค้าที่เราไปซื้อ เรื่องวิธีการชำระเงิน จ่ายเงินสดยังไงไม่ให้น่าสงสัย หรือแม้แต่ป้ายทะเบียนรถยนต์ตอนที่เราขับรถไปซื้อ
โอ้ จริงด้วย
และยังต้องระวังเรื่องการเปิดใช้งานโทรศัพท์อีก ต้องไปเปิดผ่านเครือข่ายสาธารณะที่ไม่สามารถเชื่อมโยงกลับมาหาเราได้ โดยอาจจะต้องใช้ Tor ช่วยอีกทีหนึ่ง คือมันซับซ้อนหลายขั้นตอนมากครับ
ฟังดูแล้วการจะเป็นคนไร้ตัวตนในโลกดิจิทัลนี่มัน อืมซับซ้อนแล้วก็ต้องระวังตัวสุดๆ ไปเลยนะคะ
ใช่เลยครับ หัวใจสำคัญที่สุดของเรื่องนี้ก็คือ วินัยในการปฏิบัติ หรือที่เขาเรียกกันในวงการว่า operational security หรือ OPSEC
OPSEC
ครับ คือต้องแยกบัญชีและกิจกรรมทุกอย่างที่ต้องการความเป็นนิรนามออกจากตัวตนจริง ๆ ของเราโดยสิ้นเชิงเลย ห้ามเผลอเด็ดขาด
ห้ามเผลอทำอะไรที่มันเชื่อมโยงกัน
ถูกต้องครับ เช่น เผลอล็อกอินบัญชีนิรนามอยู่ แล้วดันไปค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องส่วนตัวของเรา หรือไปเช็คสภาพอากาศในพื้นที่จริงที่เราอยู่ อะไรแบบนี้คือห้ามเด็ดขาดเลย
อ๋อ ค่ะค่ะ
แล้วก็ต้องแน่ใจเสมอว่าการสื่อสารที่เราทำผ่านช่องทางนิรนามเนี่ย มันใช้การเข้ารหัสแบบ end to end จริงๆ
End to end
ครับ คือข้อความถูกเข้ารหัสตั้งแต่เครื่องเรา และมีเพียงผู้รับปลายทางเท่านั้นที่ถอดรหัสได้ ผู้ให้บริการที่อยู่ตรงกลาง หรือใครก็ตามที่ดักฟังอยู่ก็อ่านเนื้อหาไม่ได้
อืม เข้าใจแล้วค่ะ สรุปแล้วก็คือการสื่อสารดิจิทัล โดยเฉพาะอีเมลที่เราใช้กันทุกวันเนี่ย มันไม่ได้เป็นส่วนตัวอย่างที่เราอาจจะเคยเข้าใจกันเลยนะคะ
ใช่ครับ
การสแกนเนื้อหาโดยผู้ให้บริการมันเกิดขึ้นได้จริง ๆ การเข้ารหัสอย่าง พี จี พี เนี่ยช่วยปกป้องเนื้อหาข้างในได้ดีมากๆ แต่ว่าข้อมูลแวดล้อมหรือ Metadata มันก็ยังคงเปิดเผยข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับเราได้อยู่ดี
ถูกต้องครับ สรุปได้ดีเลยครับ ดังนั้นข้อคิดที่เราอาจจะอยากฝากไว้ให้ไปลองขบคิดกันต่อก็คือว่า การจะบรรลุความเป็นส่วนตัวหรือความเป็นนิรนามในโลกดิจิทัลทุกวันนี้เนี่ยมันต้องการทั้งความรู้ ความเข้าใจในเทคโนโลยีนะครับ แล้วก็ต้องการความระมัดระวังอย่างสูงสุด แล้วก็วินัยที่เข้มงวดมากๆตลอดเวลาเลย
อืม ค่ะ
คำถามสำคัญที่เราแต่ละคนอาจจะต้องกลับไปตอบตัวเองก็คือ ในยุคที่ข้อมูลมันกลายเป็นสิ่งมีค่ามหาศาลแบบนี้ เรายินดีที่จะแลกความสะดวกสบายในการติดต่อสื่อสารที่เราคุ้นเคย กับความเป็นส่วนตัวที่อาจจะถูกรุกล้ำไปเนี่ยมากน้อยแค่ไหน
เป็นคำถามที่น่าคิดมากเลยค่ะ
ครับ ลองนำข้อมูลที่เราคุยกันในวันนี้ ไปลองไตร่ตรอง ไปลองคิดต่อยอดกันดูนะครับ